พายเปลี่ยนเลย
แจ็คเอาไปแจ็คแรกอะไร
ไปกูไปบ๊อบไปหนูไอ้หนูผี
พี่เอาต่อมาแล้วเหรอพี่
เอาไอ้เฮียบอลมันเอารถกูไปไอ้สัตว์ไอ้เด็กเฮีย
เร็วเร็วเร็ว
ไอโฟกเป็นเฮียอะไรเนี่ยชอบเหม่อหลายทีแล้วไอโฟก
มันเข้าเซิร์ฟแล้วมันรอไงยาวเลย
น่าจะรอครับ เพราะว่าได้ข่าวมันติดต่อมา
ไอ้ไทยได้วีเพียง
ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมต้องรอหลังรีรอบนี้ครับ น่าจะเพิ่งได้
ตีหนึ่งละตีหนึ่งละตีหนึ่งละเตรียม
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับขอบคุณครับบอส
ไปดีๆนะเว้ยเป็นกลุ่มอ่ะเล่นกันเป็นกลุ่มไม่ลึก จะได้ช่วยเพื่อนได้ เจอตัวเดียวลุมๆแทงไปเลย มีดอ่ะอย่างกูอ่ะกูโดนแทงสี่ตัวพร้อมกันกูตายแบบวิเดียวเลยนะลุมแทงได้ลุมแทงเลย ถ้าเล่นมีดด้วยกันอ่ะ
เออนี่มีดยืนมีดเลยนะไม้ยืนไม้นะ
ลุงครับ
ไม้ยืน
แยกโซนนะแยกโซน
แล้วนี่โอเคขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
มีดตัวที่แทงไม้
ไม่มึงไม่ไปเล่น airdrop กันหรอ
ให้หัวแข็งเล่นรอ
ไม่เล่นไปเล่น airdrop
ผมยังไม่ได้บัตรแก๊งเลยครับอยากเล่น airdrop แก๊งอยู่แต่ยังไม่ได้
มึงใส่สูทแล้วมึงก็ไปเล่นได้เลยนะเอาจริงๆอ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอลุง
เออ
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร
มึงขึ้นแก๊งแล้วอ่ะ
ใช่มึงขึ้นแก๊งแล้วมึงใส่สูทเล่นกันเลย
งั้นเดี๋ยวไว้ผมน่าจะเริ่มนัดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
เพราะว่าสำคัญด้วยเพราะว่ามันได้เกาะได้เคียอะไรเยอะมากเลยนะ
airdrop สีอะไรครับแก๊ง
อันที่สองอ่ะ
สีแดงสีแดง
อันที่สองอ่ะใช่ได้ของเยอะได้เกาะได้ยาได้อะไร
โอเคครับลงได้ครับเจอกัน
สีแดงของประชาชนในบอลอีบอลไปเอ๋อเหี้ยไปเอ๋ออยู่แบบสีแดงอ่ะสีแดงไปยืนเอ๋อกับประชาชนอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหลังนี้ไปเจอกันเลเบลหลังจบ airdrop ไปเจอเลเบลใครมีเกาะน้อยเดี๋ยวแบ่งแล้วก็เดี๋ยวไป trade บัตรประกันหน้าเวทีด้วยไป
เฮ้ย
จกไปจก
มาดีอยู่ไหนวะมาดี
เยี่ยมเกาะหายครึ่งนึงไอ้สัตว์
ครับ
ใส่ได้ไม่มี story ใส่ได้ไหมหรอ
ไอ้เหี้ยเกาะหายเลยขับรถมาดูก่อนดิ
ไม่เป็นไรหรอกแยกออกอยู่ไอ้มาดีอยู่ไหนวะ
ไอ้แก๊งไอ้แซฟพูดทั้งแก๊งเลยนะ
เออกูก็เห็นใส่หุ่นกัน
ไม่น่าเป็นไรหรอกถ้าเขาแยกออกอะไม่น่าเป็นไร
ไอ้มาดี
เอ้ยผมออกไปแล้วลุงทอม
เหี้ยควาย
ไอ้โฟกไม่อยู่มาขึ้นมา
ออกไปด้วยได้ไหมครับ
ขึ้นมาขึ้นมาทำไมมึงไปไม่ได้อ่ะรถบัสเหรอ
ใช่มึงจะเอา KR ไปหรอ
จอดเก็บไม่ใช่จอดเก็บขวางหน้าบ้าน แล้วต้องเข้าร่ม
นี่ไปรับเพื่อน
รถสี่เหรอวันเนี้ย
ใช่ขึ้นได้
ใช่
ขึ้นมา
ลองสี่
ไม่ได้อะ รถสองไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยโอ้
สี่ปอนสี่ปอนเหี้ยไม่หลอก
โดนหลอกไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมก็ว่าอยู่มันรถสองนี่
แล้วมันมีที่นั่งข้างหลังไว้ทำเหี้ยอะไรแจ๊คมึงดูดิ เนี่ยสี่
คาร์ซีทไงครับเรื่องรถนี่สำหรับคนมีลูกสองคนของพี่ไง
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหอะ ทางไหนวะทางนี้เหรอ แต่โกงนะอันเนี้ย แรงอยู่อ่ะ อันนี้ไม่ได้แต่งกล่องแต่งเครื่องกับเกียร์เลยนะ
ว้าว โคตรแรง
แต่จริงๆนะพอผมนึกภาพเนี่ยผมเห็น ESL เนี่ยผมคิดถึง CSGO ที่คนดู400,000นะ500,000นะผมจำได้ตอนที่นิฟแข่งอะ พวกแบบไอเนี้ยแข่งเนาะไอ้เหี้ยแบบเป็นรายการที่ผมนั่งดูแบบแล้วแบบนั่งดูตั้งแต่เริ่มจนจบอะ
ขับรถเฮียอะไรของไว้สัตว์
ก็โคตรคิดถึงเลยอะ ใช่เฟอร์นติกอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหแบบ เป็นอะไรที่มันมากอะมันที่สุดเลยอะตั้งแต่ดูรายการแข่งทุกอย่าง
อะไรที่โพอะไรอ่ะ
อะไรวะ
เถอะ
ไอ้เหี้ยพวกนี้มันขับรถเหี้ยอะไรของมันเนี่ย
ตอนเมื่อกี้น่าจะเป็น
ขึ้นไปดิไอ้เหี้ยแล้วไปเล่นกันตรงนั้นอีกโอ้โหเจริญนะแต่ละคนไอ้สัตว์
ขึ้นเนินสี่ควายเอ้ย
เฮ้ยมึงมายืนทำเหี้ยอะไรมึงให้คนอื่นไปขึ้นเนินดิ มึงไม่จองพื้นที่ไอ้โง่
เล่นเนินเดี๋ยว
เล่นด้านซ้ายก็ได้มั้งเนี่ยด้านซ้ายเนี่ย
ตรงนี้อย่าเล่นนะ ตรงนี้อย่าเล่นนะ ตรงนี้หัวแตกร้อยเปอร์นะลง
ไอ้คุมตรงนี้ได้มึงคุมตรงนี้ได้มึงคุมตรงนี้ได้เนี่ยเนินตรงเนี้ย
เขาชอบชุบแล้วโดดลงสะพานกันลุง
ไอ้คำว่า stop อะมึงอย่าอยู่นะเว้ยหัวแตกนะเว้ยกูบอกให้
ระวังเขาชุบแล้วโดดลงสะพานนะดู
ไม่มึงจะกลัวทำไมวะ
ไม่ต้องไปฝืนเล่นกับไม้เขานะ
ปกติ กูวิ่งเข้าคนแรกตลอดเลยนะพวกมึงจะกลัวเหี้ยอะไรวะ
พี่ยืนกับมีดนะไม้อยู่กับไม้นะ
แล้วใครมายืน FK ตรงนู้นอ่ะ ใครอ่ะ
พี่สม
มาแล้วนะพี่
เข้าแล้ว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 
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเปิดก่อนฝั่งนู้นเปิดก่อน
ยิงยิงเอาดิเอาเอาหลังเอาหลังไปเอาหลังไปเอาหลัง ไปเอาหลัง
ต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้วข้างหลังเขาล้มเยอะล้มไปสาม ระวังเนินนะพี่
ระวังเนินระวังเนินค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอย่าเข้าเนิน ไม่มึงมาตัดขวาเข้าขวาเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายซ้ายไปตรงไอ้นี่ stop ตรง stop
มาเล่นซ้ายบนมาเล่น
ซ้ายบนมาเล่นซ้ายบน
เล่นซ้ายบนแล้วออกขวาซ้ายบนแล้วออกขวาเข้าไป
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
แทงลุมแทงลุมแทง ลุมแทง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 ชุบด้วยชุบด้วย
ต้องตายเด้งตายเด้ง
ชุบด้วย
พี่ไว้ดิพี่ฟินพี่ไว้
ตายได้ไงวะ
กูชุบไอ้คุณกูชุบไอ้คุณชุบไอ้คุณ
พี่บอยพี่บอยผมชุบพี่
เด้งเด้งเด้งผมม่วงเด้งบอกม่วง
ตาย
บอกม่วงเด้งบอกม่วง
เยอะเยอะ
ไปจบไปจบ
รอแคนเซิลครับ
ปล่อยปล่อยทุบอยู่นะ
มันยิงมันยิงกดยับเลย
ผมม่วงอยู่
เอ้ย
ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
ชุบผมม่วง
หยอยสวยหยอยสวยหยอยครบไปหยอย
เจได้นะชุบเจได้นะ
เฮ้ยกูโอ้
เอ้ยกินตบให้เก็บตัวชุบหน่อย
ให้ให้ ให้
มากินตบ
ตาย
ยิงได้ครับ
ล่าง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 
ทีบนี้ทีบนี้ทีบนี้ โอ้มันลงไปไกลเนี่ยไปตามเอาได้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 มีทางขึ้น
พี่วัดอยู่ชุบพี่วัดอยู่ผมชุบพี่วัดอยู่
ปากหลามดูตัวชุบปากหลามดูตัวชุบเลิกเล่นตัวยืน
เจ๊สามไปเจ๊สามไปเจ๊สามไป
ตัวยืนที่ปากหลาม
เอาตัวชุบ
เลิกเล่นตัวยืนเลิกเล่นตัวยืนปากหลามมาเล่นแต่ตัวชุบ
ไอเอลเคมานะรอรับเอลเคด้วย
เคลียร์ก่อน
รีบเคลียร์ก่อน
ตาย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 
ข้างในข้างใน
ดูนาด้วยดูนาด้วยดูนาด้วย
ตาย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 เมลอนเด้งเมลอนเด้ง
กันให้กันให้กันให้
เพื่อนมาชุบเพื่อน
ลีเลยลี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 
เอาดำก่อนเอาดำให้หมดเอาดำให้หมด
ไม้
เอาตัวชุบเตะไปเลย
เคหลังโอเคหลัง
สวยเตะไปเคลียร์ตัวชุบไปอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว
ให้พี่พันให้พันเอาเลยให้พันเอาเลย
ลบลบลบเอาตัวชุบให้หมดอย่าให้เขาชุบข้างกำแพงอ่ะ
ไม้มารอเลยไม้รอเขา
โอเคโอเคโอเค
โอเคเข้าหลังแล้วนะ
เดี๋ยวมาจะบอกขวาอยู่บอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตัวชุบดิมาผมเก็บเอง
นะใจเย็น
ไม้มารอเบรกหน่อยไม้รอเบรกหน่อย
เดี๋ยวชุบพี่เฟิร์
ไป
เฮ้ยบอกมาข้างหลังมาข้างหน้าดิ บอกมาข้างหลังมาข้างหน้าหน่อย
เฟิร์กเด้งหน่อย
กระจายกันไปหน่อยไม้เอลเคหน่อย
โหลไม้มาข้างหน้าดิ
ดันมาดีดันมาดีข้างหลัง
มาแล้ว
ไปนะพี่เดี๋ยวรับหน้าให้มามา
โอเคโอเคด้านขวาไปโอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
มามาเอาโอเคโอเคโอเค
ทำมาแล้วทำมาแล้ว
เคลียร์เจเคให้หมดก่อนนะ
เฟิร์กพี่เฟิร์ก
ซ้ายหน่อยแบ่งคนมาซ้ายหน่อย
ตาย
จะฝั่งนี้
ไหวไปดันไปโอเค
สู้ไม่ได้ครับ
เคชูคนหนึ่งพี่
ไว้
สวยพี่สวย เออคนนึง
ช่วยเขาไปช่วยเพื่อนเจเคหน่อยชุบชุบหน่อยชุบชุบคนนี้หน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่
เลยชุบเลย
มาช่วยตรง
ลงมาตัวชุบลงมาตัวชุบลงมาตัวชุบไป
เจเคอยู่ข้างล่างเยอะเจอยู่ข้างล่างเยอะ
เราจอดฮอมารีเซ็ต
โดนขี้ไงจังหวะนัวครับ
เลยเลย
ระวัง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 
ไม่ team fight อะผมต้องเล่นดูรอบๆด้วยไงตะกี้เนี่ยพยายามตาส่องแล้วแบบไม่ได้ดูสังเกตตัวเองเท่าไหร่อ่ะ
มาไปชุบข้างล่างไปดู
ไม่แบ่งเฝ้าข้างบนด้วยแล้วเดี๋ยวข้างล่างเพื่อนเคลียร์
ชุบตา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 
เพราะว่าผมจะรอชุบเพื่อนตะกี้เนี่ยแต่ว่ามันมีไม้อยู่อ่ะก็เลยชุบไม่ได้
เฮ้ยเอซับมาอีกลงมามันอยู่ข้างล่างลงมา
ข้างบนลงมาข้างล่างหน่อยข้างบนน่ะ
ใจเย็นนะ
หน้าชุบนะหน้าชุบหน้าชุบหน้าชุบ
โทษละโทษละโทษละ
พี่ไว้โดนตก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 
ต้องชุบอีกไหมต้องชุบอีกไหมต้องชุบอีกไหม
แล้วไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้ว
โอเค
ลงแล้วมันขึ้นไม่ได้
ตรงนี้ตายโคตรเยอะเลยเนี่ยตรงนี้
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ลอดสะพานไปลอดสะพานมาขึ้นอ่ะขึ้น ลอดใต้สะพานลอดใต้สะพานขึ้นได้
เพื่อนลองเพื่อน
ใช่เขาเล่นคือตายเพื่อนตายปุ๊บชุบปั๊บเลยที่เห็นนะที่เห็นนะเพื่อนตายชุบเพื่อนตายชุบ อะไรประมาณเนี้ย แต่เราตีก่อนค่อยชุบ
ชุบช่วยคนหนึ่งไป
ใช่แต่เรา carry เยอะจริงกันได้ยอมรับครับเรา carry เยอะจริง อย่างในกี้เนี่ยที่ผมมองไอ้ทากะใช่ไหมทากะก็ไม่ชุบเห็นปะไล่ตีหลัง
ไอ้เหลือตัวหนึ่งอ่ะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเขาก็เล่นไปเขาก็เล่นไปปากหลามเล่นเลยให้ปากหลามเล่นเลย
ไม่ค่อยเล่นเราเก็บได้เหรอเขาขึ้นมาไม่ได้นี่ใช่ปะ
ขึ้นได้
มันขึ้นได้มันขึ้นได้มันต้องขึ้นมาทางนี้อยู่แล้ว
ขึ้นแบบไม่ออกวงนะขึ้นได้
ได้ได้ได้
ก็เฝ้า
ชีก็ไม่ชุบ
เพื่อนเล่นเถอะ
เยอะเยอะเยอะครับ
หมดยังเนี่ย
มีใครไม่เข้าปะพี่มนายไม่เข้าปะ
มีมันแต่ไม่ได้ต้มมันมีแต่น้ำอ่ะ
ตอนเก็บเลยก่อน
อะไรพี่อะไรอะไรพี่
ผมก็ไม่ได้ชุบผมก็ไม่ได้ชุบเหมือนกัน
ไปล้มกองไปล้มกองไปล้มกอง
ประเด็นคือท่าไม่ใช่เลย
มีแค่ลุงทอมอ่ะที่รอชุบอย่างเดียวอ่ะ
น่าจะมาไหมเอ๊ะออกวงปะ ไม่ตอนแรก LK เข้ามาเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอ
เพื่อนเลยนะใครมาเพื่อนอ่ะเพื่อนใครตายบ้าง
อยู่เรียบร้อย เช็คพุ่มข้างล่างก่อนนะ
เวลา airdrop อะเข้าไปให้ไวๆหน่อยอย่า AFK ได้ป่ะอย่ายืน AFK ตะกี้เนี่ยมันรวมมันทำให้เรารวมเสียจังหวะด้วยอย่างหนึ่งนะ รู้ไหม ใครที่วิ่งมาช้าๆครับตะกี้เนี่ยช่วยบอกได้ไหมถามหน่อย เป็นไรครับ ยืน AFK
ไม่ได้ยืน AFK ครับไม่มีรถครับลุง
มันมีชิโร่อ่ะ
ผมครับ ผมยืนกระตุกอยู่ครับ มัน
ต้องให้ต้องมากับเพื่อนนิดนึง เพราะว่าตะกี้นี้มันทำให้เสียจังหวะกันนิดนึงด้วย เขาวิ่งเข้าไปโถมที่จะเอาพวกมึงก่อน ตัดคนไปได้2 คน ถ้าเรารวมกันแล้วให้เขาเข้ามาบุกอ่ะเราอาจมีสิทธิ์ชนะด้วยตะกี้เนี้ย ไทยหายไปไหนอ่ะ
กระเป๋าวะ
เวลาไฟอ่ะพยายามอยู่ด้วยกันเว้ย อย่าเข้าไปล้วงก่อนเลยตะกี้เนี่ยกูเห็นคนนึงอ่ะ ที่เป็นผมสีทองอ่ะกูไม่รู้ว่าใครอ่ะเข้าไปยืนอยู่ดงแบบ10อ่ะ ตอบได้ไหมว่าใคร10ผมสีทองทองอ่ะ
2 เดือนแล้วครับลุง
ผมหรือเปล่าครับลุง
กูไม่รู้แต่ยืนเข้าไปล้วงคนเดียวเลยเข้าไปคนแรกเลยแล้วไม่ดูหลังอ่ะ หัว
ผมโดนยิงล้มกลางดงครับแล้วผมก็ชุบเพื่อนตอนที่ผมล้มครับ แล้วผมก็ ชุบอีกศพแล้วก็ลงล่างครับแล้วก็ไปชุบอีก3ครับ
เพราะว่าตะกี้เนี่ยเรายืนกันอยู่ตรงนั้นอ่ะประมาณ 2-3 คนแล้วถึง ASAP วิ่งไป พยายามเล่นกันเป็นกลุ่มๆหน่อย อย่าเพิ่งเข้าไปคนเดียวเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น คนอื่นเขาเก่งกว่า ตอนเนี้ยคือเราสู้กันอ่ะ มันอาศัยมันคือทีมเวิร์กอ่ะ มีใครพูดได้ไหมว่าทำไมเราถึงแพ้อะ ขอความเห็นหลาย ๆ คนหน่อย
ตัวชุบแล้วโดนปาดฟรีครับ
ตัวฟรีเยอะครับ
เราแยกกันเล่นด้วยครับ
แต่จริงนะมุมเซิร์กคือ map ที่เราเล่นเมื่อกี้ต้องไม่เล่นตรงคำว่า stop เลยลุง พื้นที่ได้เปรียบที่สุดคือจุดจอดฮอลุง
อืม
ก็คือถ้าเราลงไปเล่นตรงนั้นเมื่อไหร่ก็คือตีหลังก็ตายอ่ะผมไปลองมาแล้วไงรอบหนึ่งผมรู้เลยคำว่า stop มันจะมีคำว่า stop ซ้ายขวา และไอ้ตรงที่เราอยู่คือกึ่งกลาง stop แหละซึ่งมันโดนตีหลังก็ตายอ่ะลุง แล้วเราไปช้อนมันด้วยไงช้อนมันเสร็จปุ๊บมันได้เปรียบเราอยู่แล้วเพราะว่า ASAP อ่ะเขาวิ่งขึ้นเนินไง
รู้ไหมทำไมมันวิ่งขึ้นไปทำไมอ่ะ
ใช่เพราะว่าเรามีตัว FK ไงจากนั้นก็สาเหตุมาจากคนที่เข้าวงช้า
อ่าฮะ
ก็ต้องปรับเรื่องนี้ด้วยมันสำคัญจริงนะเว้ยทุกคนคือถ้าเขาเซตได้ก่อนอ่ะมันฝีมือมันไม่เกี่ยวเลยอ่ะ จริงๆนะ
ปืนด้วยครับลุง ปืนเรามีพี่ตีคนเดียว ที่คอยยิงคนชุบ
ใช่ใช่ที่บอก
ตายแบบแลกชีวิตตลอดเลยครับ ถ้าพี่ตีตาย
แก้เรื่องปืนอ่ะ ปืนเราต้องวางอีก2 คนอ่ะ ต้องใช้ปืน3 คนอ่ะ
ปืนก็มีส่วนแต่ไม่ได้เกี่ยวเสมอไปเวลาเขาชุบอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนตายปุ๊บเขาชุบทันที ซึ่งเราจะไปปิดตัวชุบเขาใช่ไหมมันมีคนนึงอ่ะกับกูอ่ะที่จะไปปิดมีใครจะปิดตัวชุบเขาบ้างแล้วปิดไม่ได้อ่ะ
เมื่อกี้กูไม่ได้เล่นปืนเลยนะบอกให้ก่อน
เมื่อกี้เนี่ยน่าจะมีคนสักคนนึงอ่ะแต่ว่าเขายืนกันหมดเลยไงเห็นปะ เราต้องเป็น feel ประมาณนั้นอ่ะที่
ส่วนใหญ่ ตัวกันชุบเขาจะเป็นไม้ด้วยครับ มีดเลยไม่ค่อยกล้าปิดตัวชุบกัน
มีดด้วยมีมีดด้วยมีไม้ด้วยมีหมดเลยยืนคือเขาจะยืนอยู่ตรงกลางอ่ะอยู่ตรงกลางวงอ่ะ เขาจะยืนใน safe zone ของเขาอ่ะ
แล้วเรื่องนี้ขอหน่อยลุงขอแบบเสริมหน่อยคือ ไม้เราอะอย่าซ้ำตัวที่โดนยิงได้ปะถ้าไฟเพิ่งเริ่มอะเพราะว่าการที่มึงซ้ำเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเสียเวลามากเลยเว้ยแล้วเพื่อนมันเล่นยากมากคือถ้ามึงซ้ำไม่ตายเท่ากับว่าเสียไม้ไปเลยฟรีๆหนึ่งคนอะมึงเข้าใจมึงสู้มึงไปตีในวงนัวดีกว่ามึงได้แน่ๆอะ เข้าใจ feel ป่ะคือมึงเห็นตัวล้มเสร็จปุ๊บมึงอย่าไปซ้ำอย่างเดียวอะ กูบอกให้ว่าการซ้ำศพบางทีมันก็ไม่ดีเสมอไปนะคือถ้าช็อตที่คนเราเยอะกว่าเนี่ยอันเนี้ยโอเคเว้ย ถ้าสมมุติว่าเรายืน15แล้วมันเหลือ5เงี้ยเออมึงไปซ้ำอ่ะไม่มีไม่อันนั้นอ่ะได้แต่ถ้ามึง40กับ40เท่ากันอ่ะมึงไปยืนซ้ำศพอ่ะมัน ไม่ได้อะไรอ่ะแล้วคือมึงเหมือนแบบ มันเห็นมึงด้วยอ่ะเข้าใจปะ
แล้วเราไม่ค่อยชุบกันด้วยอันนี้พูดตรงๆเลย ที่เห็นเลยอ่ะทากะไอผัก
ผมชุบไทยไปช่วงต้นไฟเลยครับแล้วขึ้นมาผมช่วยกันไทยต่อครับ
แต่กูเห็นมึงไม่ได้ชุบเลยไง
มีจังหวะหนึ่งที่ไทยล้มไปก่อนคนแรกแล้วผมไปชุบตรงขอบสะพานเลยครับ
อ่าฮะ แล้วตอนนั้น
แล้วผมก็ช่วยกันไทยต่อให้ไทยได้ชุบต่อครับ ไม่งั้นมีดเขาจะมาปิด 2-3 ตัวเลยครับ
ครับ
อันนี้ในมุมผมตรงนั้นนะ
อากาศด้วย
ชุบแล้วครับลุงชุบไป2ครับ
ชุบใคร
ชุบใครก็ไม่รู้ครับในวงอะแต่ผมตาย
2 เดือนแล้วครับ
พยายามเลือกชุบสักนิดนึงอ่ะเวลาแบบคนนอนกองกันอ่ะอยากให้เลือกด้วยเลือกหน่อยก็ดี
แต่ตัวชุบให้ถูกอ่ะอย่าชุบผิด
เราจะแก้เรื่อง ไฟต้นไฟเราจะไม่ตีตัวล้มอันนี้ฟังเข้าใจตรงกันปะ
จริงอันนี้สำคัญมากเว้ยต้องไม้ต้องเป็นตัวค้ำอ่ะมึงคิดในใจเลยมึงต้องกล้าเล่นอ่ะไม้อ่ะ
เราเข้าใจตรงกันนะอันเนี้ย
มันมีคนตีด้วยเหรอ
มี
เล่นตัวยืนก่อน
มันเห็นไหมมันเห็นไม่ได้เลยอ่ะมันล้มเสร็จมันจะซ้ำอย่างเดียวอ่ะ
กูมองว่านี่คือพื้นฐานของคนที่คิดเป็นนะ
ใช่
ปรับใหม่ไม่เป็นไรปรับใหม่ครับ
คิดสมัย
ตัวล้มชุดแบบไฟแรกที่เข้าปะทะที่แบบที่เริ่มไฟอ่ะเราจะไม่ตีตัวล้ม เราจะไปไล่เก็บพวกตัววิ่งก่อน ตัวที่ยืนอ่ะตัวล้มเราจะเก็บท้ายสุดเลย เพราะว่าเราให้มันเสียเวลานอนไปดีแล้วมึงไม่ต้องไปซ้ำมันหรอกซ้ำมึงก็ไม่ตาย 100% เว้ยมันอยู่ที่ดวงมึงด้วยว่าตีหัวมันเปล่า แล้วมึงเสียเวลาแล้วมึงโดนมันขี้อีกมันเห็นมึงตีหัวมึงก้มมึงโดนมันขี้อีก
แล้วก็ไอตัวลุงล้วงเข้าไปลึกๆอ่ะพยายามดูรอบๆนิดนึงดูแบบ ดูหน่อยอ่ะไม่ใช่แบบวิ่งไม้หนึ่งเข้าไปแล้วก็ล้วงเข้าไปลึกอีกอะไรประมาณนี้เพราะว่าเพื่อนมันช่วยไม่ได้พยายามมาเล่นเกาะกันหน่อย ถ้าเรายิ่งเยอะเราชุบได้คือเพื่อนมันก็อยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็เห็นอ่ะเวลาไฟท์กันจริงๆอ่ะ เราจะไม่ได้สังเกตอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ถ้ามายืนอยู่ตรงมาชุบตรงเพื่อนแล้วอ่ะไงเพื่อนก็เห็นมึงอยู่แล้ว เมื่อกี้นี่เราไฟทีเราล้มเยอะมากเลยเว้ยเข้าไปเมื่อกี้น่ะ
ล้มไวครับหลายทุกไฟจะล้มไว เพราะผมจะเล่นอยู่ข้างหลัง
โชคพยายามชุบหน่อยนะโชค
ได้ครับ
ไม่เอาแบบว่า คนเดียวนะ ถ้าคนเดียวก็ไปเดินทางคนเดียวเลยเราเป็นทีม เข้าใจนะเว้ยเราคือทีม
ครับ
เห็นเพื่อนชุบอ่ะไม่ต้องไปตีตัวอื่นมึงกันไว้เลย
ไม่ใช่แบบจะเอา TikTok ไม่ใช่จะเอาไฮไลท์ที่อะไรถ้างั้นไปโซโล่เลย
แล้วก็จะไปฝืนเล่นกับไม้เขาด้วยเวลาเล่นนะ
เอาใหม่เดี๋ยวแก้ใหม่ เดี๋ยวปืนกูเล่นให้เองเดี๋ยวกูคุมไฟด้วย
ไอตอนไฟเรากินยากันทุกคนปะ
น่าจะเกือบ
บางคนน่าจะบางคน
น่าจะเกือบ
โอเคจะได้รู้ไว้ เพราะถ้ากินทุกคนน่ะก็ปล่อยปืนฟรีไปเลยหมายถึงว่าปืนของเขาอ่ะ ต้องเล่นเลยอ่ะ
พยายามเล่นอ่ะแล้วดูรอบๆดูรอบๆหน่อยดูรอบๆ เวลาไม้อ่ะเราเล่นไม้อ่ะเราไม่ต้องเกาหลังอ่ะพอรู้ว่าแม่งจะเกาหลังอ่ะเราไม่ต้องเล่นกับมันเลยวิ่งไปที่อื่นหาตัวใหม่ต่อ ส่วนฉลามอ่ะมุดเพื่อนไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องวิ่งแทงแล้ววิ่งแทงแม่งตายหาหมด เมื่อกี้นี่กูก็เผลอไปเล่นกับฉลามไป1-1กับมันกูก็ตาย โดนไม้ตีตายเฮียจะเล่นมันเกาหลังมัน เราต้องเอาจิตออกเวลาเราจะเจอแม่งเราจะเอาแม่งให้ตายเอาออกเลยตรงเนี้ย ส่วนใครที่แบบว่า ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นอ่ะยังตีไม่ค่อยเป็นอ่ะแนะนำไป training สักนิดนึงนะต้องตามเพื่อนให้ทันหน่อย นิดนึงก็ยังดี สำคัญนะ training อ่ะ
trade บัตรไม่ได้แล้วนะ trade พรุ่งนี้นะ
trade ได้ trade ได้
trade ได้ trade ได้ trade ได้ คุยกับเม้งไว้ละ
เทคนิคการชุบอ่ะ มีหลายวิธีนะ ลุงทอมเวลาชุบอ่ะเล่นไม้สไลด์แล้วกดตีเลยถ้ารู้ว่ามันจะเข้ามาวิธีเอาตัวรอดอ่ะต้องสูงลุงทอมชุบนะ ชุบดีครับแต่ว่าอาจจะต้องมี survival นิดนึงอ่ะเอาตัวรอดอ่ะ
ได้ครับ
ลองดูดีๆครับ มันจะมีจังหวะให้ลุงทอมเอาตัวรอดอยู่ทุกอย่างอะครับ เวลา
ปีนอะไรได้ปีนเลย
เวลาลุงทอมชอบชุบอ่ะผมชอบเห็นลุงทอมเวลาควักอาวุธเก็บนะ
ใช่ใช่ใช่
ลุงทอมจะชอบชักอาวุธเก็บและที่เนี้ยเวลาถ้าชักอาวุธอ่ะลุงทอม มันจะทำให้ตัวเราสูงขึ้นนิดนึงเวลามีดบูทมา มันจะโดน 100%นะครับ อันเนี้ยบอกไว้ก่อน
โอเค
แต่ถ้าเราไม่ต้องเก็บอ่ะ โอกาสที่มันจะบูทเราอาจจะพลาดแค่ครั้งเดียว แล้วก็ดอกที่สองอาจจะโดน แต่ถ้าลุงทอมเก็บอาวุธอ่ะอาจจะโดนไม้ด้วยคิเข้าหัวแบบตายเลยอ่ะ พยายามไม่ต้องเก็บอาวุธเอา train มาจากไหนครับ เก็บอาวุธหนึ่งทีอ่ะ
ที่ฝึกกับหย่อยมาวันก่อนครับ
ไม่จำเป็นครับ จะทำให้ต่อยแล้วไปไกลใช่ไหมเก็บอาวุธอ่ะ
ใช่ครับ
เก็บอาวุธมา
ไม้ใช้ได้เหมือนกันไม้ใช้ได้เหมือนกัน
เราไว้หลบไม้
อาวุธ
ไม้ใช้ได้เหมือนกันครับสไลด์แล้วใช้ไม้ตีใช้ได้ทุกอาวุธลุงทอม ไม่จำเป็นต้องหมัด
ไม่ต้องเก็บเลยไม่แล้วก็ลุงทอมสามารถถ้ามันถีบลุงทอมทีนึงลุงทอมสามารถตีมันได้ทีนึงนะ
เลิฟพีเฟกบิดเลิฟปี
กดคลิกไว้เลยอ่ะตีไว้เลยอะ
แต่ ชุบต้องกด shift กับ W ค้างไว้ตลอดนะ
ใช่ใช่
เวลามันถีบมันอะไรตัวเราจะนั่งลง
ตายแน่คือมันตายแน่นอนอะถ้ามันถีบเรา
เอาง่ายๆลุงทอมว่างๆเข้า training และให้เพื่อนถีบชุบลองตีดูครับ ช่วยได้
โอเคครับ
ลุงเรียกหาคนที่ไม่มีบัตรเลย
ถ้าไม่มีบัตรไปยืนจ่ายตีด้านขวา บัตรน้อยอ่ะ
น้อยต้องการบัตรอะ
5 ใบขึ้นนะ
5 ใบขั้นต่ำ